เมื่อชาวต่างชาติกล้ามล่ำครับอยากจะลองดีกับพี่ชายของสามารถพยัคฆ์อรุณครับนี่เขาคือก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนั่นเองนะครับ เอาละครับต้องดูว่าทางด้านของต่างชาติกล้ามล่ำผู้นี้มีดีอะไรถึงมากล้าท้าทายพี่ชายแท้ๆของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ นะครับซึ่งเป็นทางด้านของนักชกชาวต่างชาติคือ จอห์นฟอร์เตสครับเปิดตัวมาครับแหมเปิดตัวยิ่งใหญ่ครับนี่คือจอห์นฟอร์เตสนะครับนักชกจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าที่หลายๆท่านรู้จักในประเทศฮอลแลนด์นั่นเองประเทศเดียวกันครับ นะครับผม ทั้งคู่ครับเจอกันวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ไม่ระบุนะครับแต่ว่าเจอกันเมื่อปี 2533 ครับ 1990 ครับนี่คือจอห์นฟอร์เตสนะครับเจอกันที่เนเธอร์แลนด์ครับ ที่เห็นตรงพื้นเวทีเป็นภาษาไทยของ Regency กับนี่ครับ M100 M150 ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าเมื่อก่อนครับเวลามีจัดมวยไทยที่ต่างประเทศนี่ก็สปอนเซอร์จากไทยเนี่ยครับไปจัดครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้เห็นพื้นเวทีนะครับเป็นภาษาไทยครับแต่ว่าสปอนเซอร์ด้านข้างบางจุดก็เป็นของภาษาต่างประเทศเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ เอาละครับต้องมาดูว่ามันจะเป็นพันพรือครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งในช่องนี้ coachcheirtv ครับแหล่งให้ฟังก็แปลให้ฟังด้วยนะครับ ทางด้านของนี่ครับ ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับ ชื่อจริงก็ท่านชาติชายทิพย์ท่าไม้ครับ ถ้านับปีปัจจุบันนี้ท่านก็อายุ65แล้วนะครับ นี่ก็เมื่อตั้งแต่ปี 2533 ครับ 1990 ครับ ก็ โอ้35 ปีที่แล้วครับ ถ้าอายุปัจจุบันท่าน 65 ปีก็ตอนนั้นท่านอายุ 30 แล้วครับ นะครับ เจ้าของฉายานะครับ Deadly Shark from the Eastern Sea หรือฉลามร้ายจากฝั่งทะเลตะวันออกครับอีกฉายาคือ The Wonder Kid ครับไอ้หนูมหัศจรรย์ครับ เจอกับทางของนี่ครับจอห์นฟอร์เตสครับนักชกจากเนเธอร์แลนด์กล้ามลำโอ้โหกล้ามใหญ่มาทีเดียวครับกล้ามชัดเจนเลยครับ เอาละครับทางด้านของ ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับ เจ้าของแชมป์ลุมพินีมากถึง5สมัยครับ5สมัยใน5รุ่นน้ำหนักนะครับ ก็เป็นแชมป์102ปอนด์108ปอนด์112ปอนด์115ปอนด์118ปอนด์ครับแล้วก็แชมป์ของ World Muay Thai Council สภามวยไทยโลกครับ เคยได้รางวัล ยอดมวยพระราชทานด้วยนะครับ เอาละครับมาดูดีกว่าว่าจะเป็นพันพลือครับมาแลกกันนะพี่น้องเฮ้ยพี่สาวเฮ้ย พี่บ่าวเฮ้ยนะแลดีเป็นพันพลือจังหวะนี้ครับ มาครับจากนั้นของก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับกางเกงสีขาวครับ ของจอห์นนี่กางเกงสีแดงครับแหมจอห์นกางเกงมวยไทยสกรีนมาเต็มที่ครับ แคบเดินเข้ามาครับเตะซ้ายครับ แหมจอห์นนี่กล้ามแขนโอ้อย่างใหญ่ครับ หมัดขวาครับเรียกว่าเหลาเหลาไม่ได้ครับเหลาเหลาเดี๋ยวมีล้มยาวครับเน้นหมัดครับทางของจอห์นครับ สลัดหัวออกมาครับก้องธรณี แข้งซ้ายต่อไปก่อนครับก้องธรณีจังหวะนี้ จอห์นก็ค่อยๆเดินขยับออกไปครับ ไหลไปตามทางครับจอห์นครับ แข้งซ้ายเปิดมาครับจากฟอร์เตสเตะซ้ายครับ นะครับดูไปโฆษณาข้างๆก็เป็นไปโฆษณาภาษาอังกฤษครับแต่ว่าเทพื้นเป็นรีเจนซี่เทคอเป็นทิฟฟี่กับเอ็มรอยครับ แข้งซ้ายครับ มาครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาครับทางของจอห์นฟอร์เตสครับ ย้ำอีกครั้งครับว่ามวยไทยเวลาไปจัดต่างประเทศก็นี่ครับสปอนเซอร์จากไทยไปจัดนะครับ เราก็จะเห็นสปอนเซอร์ไทยอยู่บนเวทีแบบนี้แหละครับ แคปต้องมาครับอย่าเล่าๆนะน้องบ่าวเฮ้ยเล่าๆเดี๋ยวหลอมยาวแล่นะอย่าเล่าๆเดี๋ยวล้มยาวถึงยืนครับ เล่าๆไม่ได้ครับโอ้หมัดครับเราเจอลูกเตะครับอ้าว ราดเป็นราดหรือเปล่าเขาราดลื่นนะครับลื่นนะครับยักหงายภายหลังครับ เมื่อสักครู่ครับราดแปลว่าลื่นครับจังหวะนี้ ดูกล้ามไหล่ของแกครับของจอห์นครับโอ้โหหนักแน่นครับเข่าซ้ายครับจอห์นครับแม่อย่าตีเข้าใส่ไข่เลยพี่บ้าว มาครับ หมุนวนไปเรื่อยๆครับจอห์นครับวนรอบเวทีครับจังหวะนี้ครับจอห์นครับ ว่าไปเลยครับ ทางด้านของก้องธรณีไม่ต้องขยับไปไหนเลยครับ อยู่ที่กลางเวทีครับแค่หมุนตัวตามครับแม่ แข้งซ้ายเปิดมาครับทางด้านของจอห์น จังหวะนี้แข้งซ้ายครับจอห์นครับ ก้องธรณีค่อยขยับตามครับถีบซ้ายครับจอห์นครับ พยายามยกคู่ครับเตะขาครับกวาดขาเอาทิ้งตัวครับยักหงายครับ ยักหงายผึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับแข้งซ้ายครับทางของจอห์นครับแข้งซ้ายดักครับทางด้านของก้องธรณี จอห์นเตะไม่โดนครับหมัดขวาซ้ายมาแข้งซ้ายครับเจออัดลำตัวครับโอ้ลงไปนอนหน้าขมำความตุงอยู่บนพื้นครับเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห เอาละครับเอาไหวไหมพี่บ่าวพี่บ่าวไหวไหมน้องบ่าวน้องบ่าวไหวไหมโอ้ยังไหวอยู่ครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับทางด้านของจอห์นครับเจอเข่าขวาก้องธรณีครับ หมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับจอห์นครับแข้งขวาขึ้นบันเซียนครับอ้าวยักหงายภายหลังกลิ้งลุนๆมันลูกขนุนตกต้นเลยครับก้องธรณีพลาดไปไม่เป็นไรครับไม่พลือครับไม่พลือ อัปเปอร์คัตซ้ายครับทางด้านของจอห์นฟอร์เตสหมัดขวาครับเจอหมัดซ้ายก้องธรณีหมัดซ้ายก้องธรณีชัดของภาคหมดเดี๋ยว อัปเปอร์คัตขวาครับทางด้านของจอห์น หมัดขวาจอห์นเจอหมัดซ้ายโอ้เจอหมัดซ้ายฮุกซ้ายครับลงไปนอนกลิ้งโอ้ทิ้งตัวครับยืนไม่ไหวครับกรรมการต้องนับโอ้ยืนไม่ไหวครับแม่หน้าขมำความตรงครับขิดตรงหน้าขมำยืนไม่ไหวกรรมการแม่โบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบยังเมาอยู่เลยครับ ผมยังไหวอยู่อาจารย์เนี่ยแสงท่าทางยังไหวอยู่แต่มันไม่ไหวแล้วครับโหแอลกอฮอล์ในเลือดสูงครับยกมือเลยครับ ชูมือเลยครับให้ทางด้านของก้องธรณี พยัคฆ์อรุณนะครับพี่ชายของสามารถครับ แม่เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้ครับว่ามันเป็นที่จังหวะไหนครับ โอ้ เอาครับดูครับคุณผู้ชมครับนี่ครับน่าจะเป็นก่อนหน้านี้นะครับ มาดูด้วยเทคโนโลยีภาพช้าของโค้ชเชครับ มีแอคโคด้วยนะฮะ บอกไว้ก่อนมาครับ จังหวะนี้ อัปเปอร์คัตขวาขวาขวา ของจอห์นก้องธรณีกดหัวลงมาจอห์นถอดหัวออกไป ก้องธรณีเป็นฝ่ายเดินเข้าหา จังหวะนี้ออกหมัดขวามาก่อนครับทางด้านของจอห์น ก้องธรณีหาเป้าครับเวียงหมัดซ้ายเข้าไปเต็มกหูหูยักหงายผายหลัง ลงไปนอนหงายแลหวันแล้วก็กลิ้งหน้าขมำความตรงมงชี้ฟ้าฟ้าฟ้า ก็เลยทีเดียวเดียวเดียวจังหวะนี้ กรรมการพยายามให้โอกาสนับแต่ว่าก็ทิ้งตัวลงไปโอ้โห ทำไมมันทิ้งตัวแบบนั้นล่ะครับเนี่ยมันลื่นเหรอฮะหรือว่ามันคือครับพยายามจะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนไม่ไหวเซทลาลาลาลงไปนอนตะแคงแมงเทงอยู่บนพื้น กรรมการก็อุตส่าห์จะนับอยู่กรรมการพยายามจะช่วยแล้ว แต่จอนเหมือนจะไม่ไหวกรรมการพยายามจะช่วยแล้ว จอนพยายามจะยืนแต่จอนยังเมาอยู่จอนแอลกอฮอล์ในเลือดสูงลงมาทิ้งตัวอีกครั้งกรรมการโบกมือ bye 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 แยกย้ายสลายตัวดูครับมงชี้ฟ้าครับมงชี้ฟ้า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  โอ้ ก้นชี้ฟ้าของแท้แท้แท้เลยครับผมจังหวะนี้ กรรมการโบกมือ bye bye แยกย้ายสลายตัว ดูจังหวะมงชี้ฟ้ากันอีกครั้งคุณผู้ชมครับ นี่ครับ จังหวะที่พยายามจะลุกขึ้นมา แล้วกรรมการนับ6 6 6เห็น นับ7 7 7พยายามจะยืนอยู่แต่ยืนไม่อยู่ ทิ้งตัวลงไป ยังเมายังมึนนี่ก้นชี้ฟ้าฟ้าฟ้าของแท้แท้แท้กันเลยทีเดียวจังหวะนี้ โอ้ถึงกับก้นชี้ฟ้าฟ้าฟ้าเลยครับผมนะครับโอ้โหก้นชี้ฟ้าครับยืนไม่ไหวจริงๆครับโอ้กรรมการต้องยุติการชกเลยครับ โอ้กรรมการก็ช่วยแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับก็ไปทางของนี่ครับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับ พี่ชายของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ ปัจจุบันก็ท่าน retire ไปนานแล้วนะครับ สอนมวยไปตามประสานะครับ ท่านของท่านครับ อ๋อมีรายการมีภาพช้าดูจังหวะนี้หมัดซ้ายมาเวียงหมัดซ้ายเข้าไปที่กกหูหูงักหงายผึ่งล้มตึงตึงตึงกลิ้งหลุนหลุนเหมือนลูกขนุนตกต้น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  ก็พยายามลุกขึ้นมาแต่ก็ทิ้งตัวอีกครั้ง <laughs> แก